สวัสดีค่ะป้ากบค่ะ YouTubePa คู่ป้าพาตะลอน วันนี้นะคะป้ากบจะพามาเล่นของสูงค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตึก kingpower mahanakorn นะคะ ช่วงนี้มี promotion มากมายค่ะ เดี๋ยวจะมีโปรอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปดูกันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ mahanakorn แบงคอกสกายบาร์ยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ ช่วงนี้มี promotion อะไรบ้างคะ
ค่ะในส่วนของทางเรานะคะก็จะเป็น mahanakorn แบงคอก sky bar นะคะจะตั้งอยู่ที่ชั้น เจ็ดสิบหก นะคะในส่วนของทางเราเนี่ยก็คือจะมี
อืม
promotion สำหรับคุณลูกค้าที่ทานอาหารกับทางเราแล้วก็มียอดออเดอร์ขั้นต่ำอย่างน้อยท่านละ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปหลังจากที่หักส่วนลด
อ๋อค่ะ
นะคะตรงนี้คุณลูกค้าสามารถรับสิทธิ์ขึ้นไปชมวิวที่ชั้น Sky walk ชั้น เจ็ดสิบแปด ได้เลย
อ๋อค่ะ ก็คือทานอาหาร
นะคะ
หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งคน สามารถขึ้นไปชม Sky walk ได้เลยใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะแต่ว่าคุณลูก
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของบัตรเครดิตที่ร่วมรายการกับทางเรานะคะก็จะมีทั้งหมด ห้า ธนาคารนะคะจะมี ยู โอ บี Citibank KBank แล้วก็กรุงศรีนะคะสี่ธนาคารนี้จะมีส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อค่ะ
นะคะแต่ถ้าเป็น เอส ซี บี จะมีส่วนลดค่าอาหาร สิบสองเปอร์เซ็นต์
ว้าวค่ะ
นะคะแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับคุณลูกค้าที่เป็น member ของ kingpower นะคะที่มีบัตรสำหรับซื้อของใน Duty Free อะค่ะ
ค่ะ
อ่าตรงนี้ก็จะมีส่วนลดเป็นค่าอาหาร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เครื่องดื่ม
อืม
non แอลกอฮอล์อีก ห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ทานอาหารกับทางเราสามารถซื้อตั๋วขึ้นไปชม Sky walk ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
วันจันทร์อังคารแล้วก็วันพฤหัสนะคะจะได้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับซื้อบัตรนะคะก็คือราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ นะคะแต่ว่าพอสามวันนี้ค่ะเราก็จะลด
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สี่ร้อยสี่สิบ
ค่ะค่ะ
นะคะ
แล้ว promotion นี้ถึงเมื่อไหร่คะ
promotion นี้จะถึงสิ้นเดือนกันยาค่ะ
สิ้นเดือนกันยานะคะเพราะฉะนั้นเอ่อค่ะนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่อยากมาชมก็ต้องรีบกันหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของวันอ่าวันพุธนะคะกับวันศุกร์วันพุธเนี่ยก็คือคุณลูกค้าซื้อตั๋วราคาเต็มนะคะแปดร้อยแปดสิบแต่ว่าเราจะมี bar snack ให้ก็คือจะเป็น chicken wing นะคะแล้วก็วันศุกร์นะคะคุณลูกค้าซื้อตั๋วราคาเต็มเหมือนกันแต่ว่าจะมี
อืม
soft drink ให้หนึ่งแก้ว
ค่ะ ค่ะแล้วได้ข่าวว่าวันศุกร์มีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตอะไรด้วยหรือเปล่าคะ
อ่า เสาร์ อ๋อค่ะของเราก็จะมีเป็นอ่าเป็นดีเจนะคะแล้วก็จะมีเป็นอ่าเป็น
อ๋อดีเจค่ะ
live band นะคะให้ความบันเทิงกับคุณลูกค้าด้วย
อืม อ๋อดีจังเลย ตรงทางเข้านะคะ ก็จะมีการสแกนกระเป๋าค่ะ เหมือนตอนจะขึ้นเครื่องเลยค่ะ เชฟ recommend นะคะ ให้ทานแบบเมี่ยงค่ะ ลาบเป็ดนะคะ ค่ะ มีข้าวเกรียบ มีเป็ด แล้วก็มีเครื่องเคียงแบบ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ rooftop นะคะ ทางเข้าชั้นกระจกรบกวนเดินเลี้ยวซ้ายนะคะ ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ rooftop ค่ะ เดี๋ยวสำหรับทางเข้ารบกวนเลี้ยวซ้ายและเดินตามสติกเกอร์สีฟ้าได้เลยนะคะ
ถ่ายรูปเช็คอิน พิสูจน์ความหวาดเสียวกับ Sky walk เรียบร้อยแล้วนะคะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศยามค่ำคืนของกรุงเทพนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย